จำนวนเรือครุยส์หรือว่าเรือสำราญจากต่างประเทศที่เข้ามาเทียบท่าในจังหวัดภูเก็ตเพิ่มกระโดดไปจนถึง สี่ห้า เท่าจากปีก่อนนะครับทำให้นโยบายการสร้าง cruise terminal หรือว่าท่าเทียบเรือครุยส์ขนาดใหญ่ในฝั่งทะเลอันดามันก็ถูกถามถึงกันอีกครั้งจริงๆโครงการนี้ครับก็อยู่ระหว่างการสำรวจความคิดเห็นจากสายการเดินเรือแล้วก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไปด้วยครับเพราะว่าการขนส่งทางน้ำเนี่ยถือว่าเป็นการขนส่งที่ราคาถูกที่สุดนะครับน่าจะพัฒนาได้ไม่แพ้กับสนามบินวันนี้คุยกันต่อกับท่านณัชพงศ์ประนิตผู้อำนวยการเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตครับสวัสดีครับผู้อำนวยการครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมผู้อำนวยการครับตอนนี้ถ้าเทียบเรืออย่างที่ภูเก็ตเนี่ยเวลาเรือสำราญเขามาจอดเนี่ยเรายังมีศักดิ์เป็นแค่ท่าเทียบเรือแบบแวะพักคือมาตอนเช้าแล้วก็เย็นก็พากลับแต่ถ้าพัฒนาเป็นท่าเทียบเรือต้นทางเป็น cruise terminal ขึ้นมาได้เนี่ยจะส่งผลดีขนาดไหนครับ
ครับ เอ่อ อันนี้ เขาเรียกว่าปัจจุบันเนี่ยที่เราอย่างที่ทางท่านพิธีกรเนี่ยนะครับทางผู้บรรยายเนี่ย เอ่อเราก็เป็นได้แค่ port of call คือเช้ามาเย็นกลับหรือช่วง มาช่วงเย็นออกก่อนช่วงเช้าเนี่ย เป็นแค่ท่าเรือแวะพักถ้าสามารถพัฒนาให้เป็นท่าเรือ home port ได้หรือว่าเป็นท่าเรือต้นทางได้เนี่ย เอ่อจะสร้างมูลค่าในการที่ ค่าใช้จ่ายที่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้ พื้นที่ของที่เป็นท่าเรือต้นทางนะครับจะเพิ่มขึ้นจากรายได้ ประมาณสัก หกถึงเจ็ด เท่าครับสมมติว่า ปัจจุบันนี้เรือ Spectrum of the Sea ที่ผู้โดยสารโดยเฉลี่ยประมาณ สี่พัน คนต
ค่รับ
อลำเนี่ยนะครับที่เข้ามาในแต่ละครั้งเนี่ย โดยประมาณการเนี่ยจากข้อมูลของ การท่องเที่ยวว่ารายได้ต่อคนต่อหัวเนี่ย ประมาณ ห้าพัน คนบวกลบเลยนะครับ ก็ ถ้า สี่พัน คนถ้าเป็น port เป็นท่าเรือแวะแวะพักกันนะครับก็อยู่ ห้าพัน คูณ สี่พัน บาทเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทต่อเที่ยว
ครับ
แต่ถ้าสามารถพัฒนาเป็น home port ได้รายได้จะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ เจ็ด เท่าเนี่ยก็จะตกเข้าไปเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทต่อต่อต่อเที่ยวเลยครับอันนี้ก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มสร้างรายได้ให้ในพื้นที่ของภูเก็ตครับอย่างยิ่งครับ
ครับผมและถ้าจะมีการก่อสร้างท่าเรือ cruise terminal ขึ้นมาเนี่ยพื้นที่ในการจะสร้างครับผอ.ประเมินว่าควรจะเป็นที่ภูเก็ตดีหรือว่าจะเป็นกระบี่หรือสมุยดีเพราะว่าแต่ละแห่งนักท่องเที่ยวก็จ้องจะเข้าไปเที่ยวกันเยอะเหลือเกินครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็ของกรมเจ้าท่านะครับปัจจุบันนี้ก็ท่านอธิบดี จิตรเพชรชัยช่วยนะครับท่านก็ ให้ไปศึกษาให้ไปทบทวนเรื่องนี้กันอย่างเข้มงวดนะฮะท่านก็เป็นห่วงเรื่องนี้อย่างยิ่ง กรมเจ้าท่าเองก็จะมีโครงการศึกษางานแผนแม่บทเพื่อพัฒนาท่าเทียบเรือสำราญขนาดใหญ่หรือว่า Cruise Terminal นะครับ และสำรวจออกแบบท่าเรือสำราญขนาดใหญ่บริเวณชายฝั่งอันดามันที่งบประมาณ หกสิบเก้า ล้านบาทเศษ ผลงานร้อยละหกสิบสี่นะครับ ปัจจุบันนี้ ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการศึกษานะครับ ว่าความเป็นไปได้ว่าที่จะสามารถที่จะสร้างท่าเรือครุยส์ขนาดใหญ่ แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าเป็นท่าเรือ home port นะครับ เป็นท่าเรือ cruise terminal ว่าจะสร้างได้ที่บริเวณใดระหว่างระนองจนถึงสตูล
ครับ
นะครับ ปัจจุบันนี้ก็มาโฟกัสอยู่ที่ระหว่างภูเก็ตกับกระบี่ นะครับ กระบี่เนี่ยก็ ที่เท่าที่ทราบมาในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ว่าทางด้านกายภาพหรือทางด้านภูมิศาสตร์ บริเวณที่จะก่อสร้างเนี่ยจะมีพื้นที่ที่ที่เหมาะสมในการที่จะผลักดันเรื่องของ cruise terminal ดังนั้นแต่ในส่วนของภูเก็ตเนี่ยพื้นที่ในการที่จะสร้าง cruise terminal เนี่ยมันมีข้อจำกัดเรื่องของพื้นที่นะครับ ปัจจุบันเราก็มีเฉพาะอยู่ที่ท่าเรือน้ำลึก ภูเก็ต ก็ยังอยู่ระหว่างการศึกษานะครับว่าจะเป็น เป็น ที่จังหวัดใดกันแน่
ครับ
ที่ตามที่เท่าที่สอบถามสายการเดินเรือนักท่องเที่ยว นะครับผู้ประกอบการต่างๆ แล้วก็ร่วมทางของ จังหวัดภูเก็ต เองก็อยากจะให้มาสร้างที่ภูเก็ต โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะครับ ก็อยากจะให้มาสร้างที่ภูเก็ต เพราะว่า เป็นการสนองตอบความต้องการของนักท่องเที่ยวจริงๆครับ
ครับผมขอบคุณท่านผู้อำนวยการมากครับ ขอบพระคุณครับ